และตอนนี้นะคะแท้ก็อยู่หน้าบ้านคุณตุ๊กชนกวนันท์แล้ว ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นข่าวว่าคุณตุ๊กเนี่ยทำงานหนักมากเพื่อผ่อนบ้านที่ราคา 29 ล้านบาท จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปคุยกับคุณตุ๊กเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพรวสวัสดีค่ะ โอ๊ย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 
เป็นไรอะ
อะไรอะคนนี้อะไรอะคนนี้ลิงกับคน
พี่หนูไม่ได้บอกเห็นไหมมันต้องขโมยซีนตลอดอะเปิดตัวแบบนี้ด้วย
นี่บ้านใหญ่มากเลยนะ
บ้านกว้างเพราะว่า
อลังการมากเลยอะ
กันดารกันดารอันนี้มันไม่ในเมืองไงเราก็สามารถที่จะมีพื้นที่ได้ใช่ค่ะ
โห ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมอะ
ไปไหมไปเดินเล่นกันทางนู้น
แล้วปกติทำกับข้าวบ่อยไหม
ทำก็ไม่บ่อยเป็นคือทั้งทำด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบกินข้างนอกกันด้วยไงลูกก็ชอบแต่ว่า
ไปเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยตามร้านข้าวแกง
ร้านแถวนี้
แต่อาหารเช้าจะทำแล้วก็จริงๆแล้วทำไม่ค่อยเป็นทำเป็นอาหารเช้าค่ะก็เลยจะส่วนใหญ่จะเช้าใช่เมื่อกี้ไปรับ
อือหือ แล้วปกติไปรับไปส่งเอง
ค่ะแล้วแพรระวังมือพยายามที่จะไปรับไปส่งเองให้ได้ 100%ค่ะคือพยายามที่จะทำงานในช่วงที่หลังส่งลูกแล้วก็ทำให้เสร็จก่อนรับลูก
อือหือ แล้ว
สั้นๆมาก
ไม่แล้วถ้าถ่ายละครล่ะ
ก็ถ้าถ่ายละครแหละก็จะถือว่าผิด
ก็คือ
ที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึง
แล้ว อย่างงี้ใครช่วยเลี้ยงลูกถ้าเราทำงาน
ถ้าเกิดเป็นวันที่มารับไม่ทันใช่ไหมคะถึงจะไม่ใช่ละครก็ตามเนี่ย
อือหือ
ก็โชคดีมีครอบครัวคือมีอาม่ามีอากงแล้วมีพี่บวยก็แล้วแต่ใครว่างได้หมด
อ๋อ อ๋อกับคุณบ๊วยก็คือก็ช่วยกันรับส่งลูกบ้าง
ใช่แต่จริงๆแล้ววันไหนเขาว่างเขาก็จะเหมือนขอไปส่งลูกรับลูกคือเขาจะอยากมาอยู่แล้วเขาก็จะพอวันที่ว่างเขาก็จะรีบจัดเวลาให้มันตรง
อ๋อเออก็ดีเนาะ แล้วอย่างนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายลูกนี่คือแบบ
กับตอน
ช่วยกันอย่างนี้ป่ะคะ
ก็ตอนนี้ก็ปรับนิดนึงเมื่อก่อนก็เป็นพี่บ๊วยจ่ายตามสัญญามันจะมีสัญญาหย่าใช่ไหมคะก็จะมีส่วนที่เขาจ่ายแต่ตอนนี้มีการปรับนิดนึงก็คือปกติพี่บ๊วยผ่อนบ้าน
อือฮึ อืมอือฮึ อือฮึ
แล้วแต่ว่าบ้านเนี่ยในสัญญาเนี่ยจะต้องขายพอดีตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่ขายแล้วเพราะตุ๊กเป็นคนไม่ยอมขาย
ค่ะ ไม่อยากขาย
ไม่อยากขายก็เลยก็กลายเป็นว่าถ้าเราไม่อยากขายเองเราก็ต้องผ่อนเอง
โอ้โห
ค่ะ
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะ
ใช่แต่ทีนี้ถ้าเกิดขายตามสัญญาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เราต้องใช้หนี้ธนาคารใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วสตางค์ที่เหลือจะต้องแบ่งครึ่งกันเพราะฉะนั้นสตางค์ส่วนที่แบ่งครึ่งแล้วพี่บ๊วยก็ต้องได้ไปเขาก็อดได้พอได้อดได้พี่บ๊วยเขาเลยขอปรับตรงนั้นเป็นค่าเลี้ยงดูล่วงหน้าก็เลยเหมือนกับตอนนี้เป็นงดค่าเลี้ยงดูไปอะไร
อืม อ๋อ อื
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ตุ๊กก็ต้องรับผิดชอบทั้งเรื่องบ้าน
เรื่องบ้านกับ
ซึ่งบ้านนี่ราคาเต็ม29 ล้านใช่ไหม
ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งราคาโดยประมาณแต่ตรงว่ามันน่าจะเป็นราคาที่รวม
ใช่ปะ <laughs> เอาเหรอ
interior รวมทุกอย่างแล้วนะรวมทุกอย่างแล้วค่ะประมาณนี้แต่ก็คือ20กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้นี่เหลืออยู่7 ล้านหรือเปล่า
โดยประมาณค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องผ่อนต่อกี่ปีเนี่ย
เกือบ โอ้ยังไม่ได้ไปดูสัญญาแน่ๆเลยแต่ว่าก็มี10 ปีแหละมีอ่ะโดยน้อยก็น่าจะ10ยังไม่ได้ไปดูค่ะแต่ว่ามันเหมือน มันมีสองก้อนเนี่ยค่ะคือมีบ้านกับที่ดินคือเดี๋ยวผ่อนไปอีกแป๊บนึงอ่ะมันจะเหลือแค่บ้านที่ดินจะหมดมันจะต่ำกว่านี้
อืม อืม
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามหน่อยนะแล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ60 หมื่นอะไรเงี้ยคือไม่อยาก
6-7 หมื่นโอ้โห
ใจจริงไม่อยากพูดตัวเลขนะพี่ย่าเพราะพอพูดตัวเลขอ่ะคนก็จะจินตนาการไปเนี่ยแล้วของตัวเองซื้อสดโอเค
มันเยอะนะ ไม่ คืออยากจะบอกว่ามันคือ 6-7 หมื่นต่อเดือนไม่
มันก็ไม่เบามันก็ไม่เบามันไม่เบามันไม่เบาแต่ว่า ก็จริงๆเราก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองจะสามารถทำไปได้ถึงเมื่อไหร่ก็คิดอยู่ว่าถ้าวันที่มันไม่เหมาะกับรายได้ก็ต้องมีการปรับซึ่งถึงเวลานั้นอาจจะต้องขายไหมจะต้องอะไรไหมก็มันก็ไม่แน่ค่ะคนเรามันก็ไม่แน่อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เรายังพอทำได้ค่ะลูกก็ต้องให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็กด อะไรนะคะพี่ยา
อ๋อจะถามว่าแล้วงานที่ทำทุกวันนี้ตุ๊กทำอะไรบ้าง
ก็มีเนี่ยค่ะทั่วๆไปเหมือนเดิมนะคะก็เป็นนางแบบเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปมีอีเวนต์มีที่เป็น
อือฮึ
brand ambassador มีรายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพรีเซนเตอร์บ้าง
ละครล่ะคะละคร
แล้วก็มีละคร
ตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่อง
เรื่องหนึ่งค่ะเรื่องหนึ่งคือคุมได้ทีละเรื่อง
แต่ถ้าถ่ายละครเยอะก็ไม่มีเวลาให้ลูกอีกอะนะ
ใช่ต้องแบบแบ่งต้องยอมว่า
กินเล่นได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> กินเล่นได้ไหมอร่อยไหมคะ ใส่ไข่อร่อยกว่าไหมคะหรืออย่างนี้อร่อยกว่า
นี่ยังรักษาหน้า
<laughs> ชอบฝีมือแม
ยั่ งรักษาหน้าอยู่ เนี่ยค่ะก็อะไรนะใช่ต้องยอม เอาข้างค่ะคุณให้พูดใช่ไหม
น่ารักจังเลย
คือต้องยอมแบบยอมใช่เราอาจจะยอมมีสตังค์ไม่มากเพราะยังไงเด็กเล็กๆมันยังต้องการเวลาจากเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่เราให้ตุ๊กทำเมนูนี้ให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในบ้านไม่งั้นไม่เสร็จแน่เลยวันนี้
ค่ะ <laughs> ได้
เออตุ๊กแล้วมดดำอ่ะเห็นพูดนะพูดนะ
มดดำเคยมามดดำเคยมา
ไม่แล้วบอกว่าเตาอยู่ตรงกับห้องนอนคือฮวงจุ้ยยังไม่ดีจะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยต้องแตกแยกกัน
อุ้ยแต่ก็ตรงสิ
<laughs> ไม่แล้วเขาบอกนี่คือห้องนอนจริงป่ะ
ถ้าเอาเป๊ะๆเนี่ยคือตรงนี้เป็นห้องนอนน้องแพรวซึ่งจริงแล้วก็ยังไม่เคยมีคนนอนน้องแพรวนอนกับตุ๊กใช่ไหมคะแล้วถ้าเอาเป๊ะๆก็คือเตามันจะตรงกับส่วนที่เป็นห้องแต่งตัวเตียงจะอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ย่าขึ้นไปใช่เตียงจะอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวจริงๆแล้ว
อ๋อ อืม คือห้องน้องแพรว เอาแล้วอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรอ่ะไม่น่าเกี่ยวนะ
ก็อ๋อแต่ว่าที่มดดำไม่ชอบคือเขาไม่ให้ครัวอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
อยู่แบบหน้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องแพรจะอะไรมาเสิร์ฟคะ
แล้ว อันนี้เมนูอะไรคะ
เสร็จแล้วเย่อะไรคะ
โทษค่ะ
เป็น toast
French toast โอ้โหน่ากินมาก น้องภูมิ
แบบ ดูแบบง่ายๆนิดนึงนะ
อยากกินยังครับ
อ่ะ
อยากกินยัง
อยากกินไหมครับ อยากกินไหมครับ
ยิ้ม เห็นรูปในไอจีตุ๊กที่เป็นสองคนกราบเท้าแม่
มีจองด้วย อ๋อ <laughs>
ยังไงคิดเองหรือว่าบังคับลูกใครคิดแม่คิดหรืออ๋อลูกคิด
คิดเองอ่ะคิดเอง ลูกอยู่แล้วเขาก็จะเป็นเด็กแบบแนวสวีทแต่ทำก็ไม่ได้ว่า
จริงเหรอ
ซาบซึ้งอะไรมากเขาจะชอบแบบทำเล่นกันตัวเผลอๆคือจะให้นอนไงอ๋อเดี๋ยวคือมีธุระไงจะให้นอนนี่คือถ่วงเวลาเลียไปไหม คือจะให้นอนนี่จะต้องมีกิจกรรมตลอด
ก็เป็นเลียเป็น แต่เลียไม่เคยนะมีอย่างเงี้ยแบบมากราบเท้าแม่ซึ้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่แกล้งทำอย่างอื่นไหมเวลาจะนอนอะไรเงี้ยจะต้องมีธุระขึ้นมา
ถาม เออแล้วตอนนั้นทำไม
ต้องถาม
น้องแพรชอบกราบเท้าแม่ล่ะคะ ชอบ
เห็นปะเขาชอบกับชอบสวีทเขาจะเป็นแบบ
จริงเหรอ ใครสอนนะใครสอนไม่มีใครสอน
ใครสอนนะคะ
คิดเองเหรอ
แอะ เราทำอะไรเสร็จก็แบบขอบคุณนะคะที่อ่อนโยนกับหนูเสมอมาหนูก็แบบมันเอามาจากไหน
อุ้ยจริงเหรอประโยชน์มาจากไหนอะ
คือเป็นคนสวีทไงเป็นคนแบบสวีทแล้วก็แบบเหมือนตื่นนอนมาเมื่อคืนแม่ฝันว่าอะไรแล้วแบบไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ไอ้พูดแรงมันแบบบอกแม่จำไม่ได้ค่ะแล้วน้องแพรล่ะคะฝันว่าอะไรแพรก็แบบหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่จำได้แค่ว่าในฝันของหนูมีแม่อะไรอย่างเงี้ย้คือเขาก็จะแบบเป็นคนแบบสวีทอะ
โอ ย เด็กผู้หญิงอะเนาะมีตื่นกลางดึกไหมแล้วไม่เจอแม่อะไรเงี้ย
น้อยมากใช้คำว่าไม่มีเลยดีกว่าคือตรงนี้มันสบายตรงนี้พวกนี้ใช่แพรนี่นอนอิจฉาแพรนี่นอน12ชั่วโมงตั้งแต่3เดือนอะอิจฉาปะล่ะคือได้มากตั้งแต่ 3เดือนใช่ตอนนั้นแบบหมอคะคือต้องตื่นไหมหมอบอกไม่เป็นไรคือหมอก็เอาดีแบบไม่ได้ว่าต้องปลุกบางแล้วแต่
นอนหลับยาว โอ้โห ฮะ 3 เดือนคือไม่ตื่นมากินนม
attitude ใช่ไหมคะบางอันให้ตื่นมาดูดหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาแบบนอนยาวหมอบอกถ้าเลย 3เดือนแล้วนอนแล้วใช่เขาเลี้ยงง่ายมากจริง
ตายแล้วดีจังเลยอะ แล้วคนนี้ล่ะคนเล็กอะ
คนเล็กอะจริงๆแล้วตื่นจนถึงแบบขวบหนึ่งก็ตอนแรกก็ได้ใจว่าเดี๋ยวก็คงเหมือนกันสรุปว่ายากกว่าแต่ก็โอเคเขาก็แบบโอเคแบบอาจจะผู้ชายกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอือหือ
แต่ถ้าตอนเนี้ยไม่ตื่นแล้ว
มา เรื่องความรักบ้างมีไหมมีคนเขา
ได้ จริงๆแล้วเอาพูดจริงๆก็คือใช้คำว่าไม่มี
อือหือ
คือมันไม่แปลกที่คน เป็นเดี่ยวแล้วนะคะที่พยายามใช้ศัพท์
เออนั่นน่ะดีจะเหมาะไหมเนี่ย
คนที่เดี่ยวแล้วเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนอาจจะเข้ามาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่มีอะไรทุกคนก็กลายเป็นเพื่อนหมด เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเนอะมันยุ่งอะเด็กเล็กๆอะถ้าโตกว่านี้อาจจะ
แล้วสมมติถ้ามีคนเข้ามาคุยแล้วก็พัฒนาไปถึงระดับหนึ่งเคยคิดไหมว่าเราอยากที่จะ
ค่ะ เคยคิดไหมใช่ไหมคะที่ไม่ตอบเนี่ยเพราะว่าตัวว่าอย่าพูดเลยพอพูดไปเนี่ยกลืนน้ำลายตัวเองเปล่าๆมันก็คนเรามันไม่แน่นอนจริงๆแต่ถ้าให้ตอบตอนนี้ก็คิดว่าไม่อะค่ะ
อืม อืม คิดว่าไม่
คิดว่าไม่เพราะว่า คือเอาพูดจริงๆนะพูดแบบศัพท์แบบชาวบ้านเลยถ้าเกิดจะต้องหย่าอีกครั้งนึงก็อายเหมือนกัน
อืม <laughs>
คือก็คงแบบไม่กล้าแต่คือโอเคไอมีเพื่อนใจหรืออะไรอาจจะเป็นไปได้ที่เดี๋ยวจะมีหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้แต่ว่าถึงขั้นแบบพี่อยากจะถามว่าเป็นงานใช่ไหม
อืม ใช่เป็นงานขนาดนั้น
ก็ยังไม่กล้านะคงไม่กล้าแต่คนเราพูดไปก็ไม่รู้เนอะเราอาจจะเจอคนที่เรารู้สึกทำให้เรามั่นใจได้มากๆก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่แน่
ก็ยังไม่คิดเลยนะ อือฮึ และ เห็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเอาลูกต้องเอาลูกเขานอนก่อนไหม
จริงๆแล้วใช่ใช่เอาลูกเข้านอนก่อนวันนี้แอบมีใช่รอบดึกนิดนึงเป็นงานแบบว่าช่างภาพระดับประเทศอะไรอย่างนี้เลยไปในฐานะนางแบบ
แล้วเดี๋ยวไปทำงาน โอ้โหและ นี่ของเก่าจริงๆหรือเปล่า
ของเก่าจริง
ซื้อจากไหน
ดีไซเนอร์ไปซื้อให้อ่ะก็แบบร้านปาปายาร้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมี แบบว่า
ไม่ มีของเก่าคือในราคาถูกเฉยๆใช่ไหมเก่าเก่าเก่า
แน่ใจได้ยังไง ไม่แต่เป็นคนชอบของเก่าเหมือนกันมันดูแบบคลาสสิกดีอะ
เนาะชอบ มันทำให้บ้านแบบ warm ขึ้นเนาะ
แล้วนี่คืออะไรมันคือหนังสือที่
มันคือห้องสมุดใช่ค่ะคือใช้หนังสือ
ห้องสมุดที่อ่านจริงๆไม่ใช่แบบประดับไว้เฉย
อ่านจริงอ่านจริงแต่ว่าก็ ประดับด้วยอ่านด้วย
ๆนี่คือทางเดินไปสู่
ห้องนอนจะผ่านอันนี้นิดนึง
ลึกลับมากนะ
ลึกลับนี่แหละแค่นี้เองแอลนี่อะไร
ไหนน้องแพรวนอนตรงไหนคะ นี่ที่ใครนี่ที่คุณแม่แน่เลย
ไม่ตก
ใช่ไหม
จริงๆแล้วไว้เหมือนแบบ
ที่คุณแม่ใช่ไหม
กั้นภูมิ
แต่จริงๆก็คืออยู่บนเตียงกัน 3 คนป่ะ
อยู่บนเตียงก็เหมือนกั้นภูมิกันภูมิตกเพราะว่าเรากั้นฝั่งนี้ค่ะกูกั้นฝั่งริมนี้ที่แล้ว
ห้องกว้างมากอ่ะ
ห้องแบบใช้ที่เปลืองๆเนาะกว้างแล้วเฟอร์นิเจอร์น้อยนิด
อย่าบอกนะว่านั่นเสื้อผ้าตุ๊กหมดเลย
เสื้อผ้าเลี้ยวไปก็ยังเป็นเสื้อผ้าอยู่นะ
ขอเข้าไปดูหน่อยนะ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
เชิญค่ะเชิญเลย จริงเหรอพี่ย่าน้อยกว่านี้เหรออย่ามาเหอะ
น้อยกว่าเยอะ
จริงอ่ะเป็นเพราะอะไรบริจาค
เฮ้ย ไม่เป็นคนไม่ค่อยซื้อของ <laughs> เฮ้ย
แต่นี่คือแบบเสื้อผ้าตั้งแต่ก่อนแพลวเกิดนะเป็นคนแบบ
ไม่แต่ตุ๊กอะ
งกอะรักษาของ
จะชอบแต่งตัวสไตล์เขาเรียกสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่
เสื้อผ้าที่มันโคล่งๆหน่อยอะเขาเรียกสไตล์อะไรอะ
โฮไม่วะ ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันบางคนก็ใช้คำว่าอะไรดิคอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราไปเปรี้ยวแม่บอกเปรี้ยว
สไตล์เปรี้ยวอ๋อแม่ทำอะไรดีหมดเลย
ดีหมดเลยเป็นบ้านลียาเป็นบ้านแม่ทำอะไรดีหมด
เป็นสวยแม่สวยที่สุด
สวยเลิศดี
<laughs> นี่คือแบ่งเป็นโซนสีดำสีขาวแม่นี่เทาๆแล้วนี่คือจัดเองปะ
ใช่ค่ะมันน่าจะทำให้ห้องดูไม่รกอะไรอย่างเงี้ย จัดเองจัดเองค่ะจัดเอง
เสื้อผ้าจัดเองหมดเลย
อาบน้ำได้ไหมคะพี่ย่าเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวเลยค่ะถอดเดี๋ยวนี้
ว้าว โอ้ ว้ายตายแล้ว <laughs> อุ้ยมีหลืบอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำแล้วตรงนี้ก็เหมือนห้องไม่อาบน้ำแต่งตัวอะไรเงี้ย
ก็ยังคงสติลกว้างอยู่เนาะนี่อ่างก็แบบว่า
กว้าง เหมือนบ้านยักษ์ป่ะเนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่
<laughs> สูง
อันนี้ก็ไว้ให้เด็กๆขึ้นได้ผมขึ้นไปสิครับ
มีบันไดให้เด็กๆด้วยโอ้ยไหน
อุ้ยแต่สาธิตด้วยสาธิตด้วย อันนี้ตัวโตแล้วไม่ต้องปีนอ่ะสองคน
โชว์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 โอ้โชว์โชว์โชว์
คือไม้ยมงต้องทำตามอ่ะเขาต้องล้าง อุ้ยระวังลูกระวังระวัง
ไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไปพาพี่ย่าไปดูอ่างที่อ่างที่หนูชอบเล่นน้ำ
ไหนไหนพาไปดูอ่างสิคะไหนลูก
มีอยู่อ่างเดียวในบ้าน
อ่างอยู่ไหนโหห้องน้ำยังโอเพนมากเลยอะ
ใช่ดูสบายโล่งๆเนาะสบายๆโอ้ยแต่ตัวไม่เห็นนะกัน
แล้วลืมปิดม่านบ้างปะ
ต้องปิดแล้ว
ไม่ปิดเหรอ
เขารู้หมดแล้วแต่วันนี้จะปิดแล้วค่ะ
ตุ๊กอยากจะบอกว่าจากบ้านนู้นนะถ้าส่องกล้องทางไกลเห็นนะ
เห็นเหรอ อ๋อลืมไปว่ามันมีกล้องทางไกลในโลกนี้ลืมจริงๆลืมจริงไม่รู้แหละ
ถูก
อาย
ตายแล้วทีนี้บ้านนู้นเตรียมส่องเลยอะ
เปิด โอ้จริงเพราะว่าตุ๊กคิดว่าเรามองไปเราไม่เห็นพี่คะอยู่มา4 ปีแล้วไม่ สรุปว่ายังไม่มีใครมอง
น้องแพรวกับน้องภูมิอาบน้ำตรงไหนคะในนี้หรือเปล่า ในนี้เลยเหรอเอาน้ำใส่เข้าไปแล้วเป็นมีฟองๆไหมเคยทำเป็นบับเบิ้ลเป็นฟองไหมแล้วอาบน้ำอ่ะชอบไหม อืม ชอบเหรอครับ
ให้พี่ลียามาเล่นด้วยไหมคะให้น้องลียาน้องลียา
ได้ไหมเอาน้องนิยามาเล่นด้วยได้ไหม
กี่ขวบคะ
อุ้ยตาย
5 ขวบ
มีสามคนตาย
พี่โจคะ
5 ขวบครับ
น้องเยียเป็นพี่กลางคนละกันเพราะหนู6 ขวบเพราะหนู
6 ขวบตัวใหญ่มาก
2 ขวบ 3 ขวบ
3 ขวบหรือเปล่า
ภูมิ
น้องภูมิกี่ขวบ
3 ขวบ
พูดกับพี่ยาพอกี่ขวบครับ
3 ขวบ
3 ขวบครับ
เอาพอสิพอ
3 ขวบครับ
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวต้องให้ตุ๊กเอาเด็กๆเข้านอนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำงานต่อนะคะวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ ใช่แล้ว ขอบคุณที่มาส่งเข้านอนนะคะ
<laughs> ขอบคุณน้องแพรวขอบคุณน้องภูมิขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะน้องแพรยินดีค่ะลูกยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มากินอาหารเช้าด้วยนะ
มาเลยได้ข่าวไม่ไกลมากพาลียามานะ
<laughs> ไม่ไกลบ้านอยู่ใกล้กันนิดเดียว
พาลียามาเดี๋ยวไปส่งด้วยลียาเรียนที่ไหนอะพี่ยา
ที่ ELC อยู่ทองหล่อเลยค่ะ
อ๋อโอเคก็วิ่งตรงไปเลย
ก็ไกลนิดนึงใช่
ช้างม่วงใช่ไหม
โอเคค่ะกลับไปที่สตูกันดีกว่าสุดยอดคุณแม่จริงๆสุดยอด
จริงๆ คือเอาง่ายๆคือนะวันนี้คือคุณคิดดูนะจากบ้านหลังละ20 กว่าล้าน
ครับ
ตอนนี้จริงๆแล้วมันเหลือแค่7 ล้านเอง
ใช
7 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยที่คุณดูจะต้องผ่อนต่อคืออย่างน้อยเดือนเนี่ยเขาจะต้องหารายได้แสนกว่าบาท
่
ครับ
แสนกว่าบาทเพื่อที่มา พอที่ครอบครัว
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วย
ใช่ค่ะ
คุณเห็นวิธีการเลี้ยงลูกของเขาไหม
อืม
เขาจะให้ลูกเขาเนี่ยอยู่ติดกับธรรมชาติที่สุดเขาบอกบางคนเนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ
พี่บางคนเราเลี้ยงหลานเราเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะ
ใช่เจ๊
กลัวหลานไปเล่นดินเล่นทรายเล่นอะไรเขาบอกนี่คุณมาดามไปดูสมัยก่อนเด็กที่เขาเล่นดินเล่นทรายภูมิคุ้มกันมันเยอะกว่าเด็กสมัยนี้อีกนะ
อ่า
ถูกใช่ค่ะจริงๆทุกวันนี้นะเราเลี้ยงลูกก็ควรจะอยู่กับธรรมชาติมากๆไม่ใช่อยู่
จริงๆ
ผมว่าเขาเลี้ยงดีนะ
กับนะ iPad iPhone ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ฮะ
ค่ะ